สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่หน้าบ้าน Playfa ค่ะ วันนี้เราจะพาไปชมต้นเงินไหลค่ะ ปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ ทุกคนออกดอกสี่ช่อเลยสี่ช่อใหญ่เลยค่ะ ช่อหนึ่งออกดอกแปดดอกค่ะ แล้วก็อีกช่อหนึ่งออกดอกเจ็ดดอกช่อ แล้วก็ช่อที่สามออกดอกหกดอกค่ะ ช่อที่สี่ยังไม่ได้นับค่ะ เพราะว่าเอาเก้าอี้ไปปีนแล้วมันไม่ถึงค่ะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Playfa channel ด้วยนะคะทุกคน เอ๊ะแต่แอบสงสัยค่ะว่าใครที่ปลูกต้นเงินไหลเนี่ยค่ะ อ่ามีดอกกันไหมคะทุกคน ใครที่ปลูกนะคะ มีดอกไหม แล้วที่ออกดอกเนี่ยค่ะ มันออกเยอะมากเลย เราจะมีโชคมีลาภไหม หรือว่าเราจะถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ <laughs> แอบดีใจนิดๆนะคะทุกคน อ่ะ เราไปรับชมกันเลยค่ะทุกคน
เราปลูกหน้าบ้านค่ะ ให้มันเป็นพุ่มใหญ่ๆเลยหน้าบ้านให้มันเลื้อยตรงเสาอะค่ะทุกคน ช่อที่หนึ่งค่ะ ช่อนี้จะมีแปดดอกค่ะทุกคน แต่ว่าดอกมันจะโรยไปแล้วอะค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะเห็นเนาะ <laughs> นี่ช่อที่สองค่ะ ช่อแรกกับช่อที่สองมันจะอยู่ติดกัน มันน่าจะออกดอกนานแล้วค่ะ แต่ว่าวันนั้นเพิ่งเอาน้ำไปรดก็เลยเพิ่งจะเจอ <laughs> ดีใจ เอ๊ะ จนดอกมันโรยหมดแล้วค่ะทุกคน เราไม่ได้มองไม่ได้นี่เลยอะ อีกช่อหนึ่งอยู่ตรงไหนนะ นี่ นี่มีดอกเพิ่งจะบานด้วยค่ะทุกคน สีขาวสวยเลย ช่อที่สามค่ะ อ่า ช่อนี้ เอ๊ะ อยู่ตรงไหนเนี่ย หาไม่เจอ อยู่ตรงไหนเอ่ย ใบมันเยอะค่ะเนี่ยค่ะ กำลังจะบานเลย <laughs> ขึ้นไปไม่ถึงค่ะเก้าอี้ ขึ้นไม่ถึงนี่ค่ะ เห็นแต่กิ่งเนาะ ไม่เห็นดอก นี่ไง นี่ไง เห็นอยู่สามดอก
เป็นไงบ้างคะทุกคน เราได้ชมต้นเงินไหลหน้าบ้านแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ว่าเราจะมีโชคมีลาภหรือเปล่า เราต้องนับตามดอกไหมว่ามีกี่ดอก หรือว่าจะซื้อบ้านเลขที่ อายุ ทะเบียนรถ มอไซค์รถเครื่อง โอ้มาหมดเลยค่ะ ซื้อไม่ถูกเลยเนาะ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่ เพื่อถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะทุกคน เอาไว้ลุ้นเนาะ ไปแล้วค่ะชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Playfa channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ